สิ่งใดบ่เคยกินก็ต้องได้กินพี่น้องเอ้ย ราดน้ำจิ้มหลายๆ <laughs> โอ้ my god สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิหล่าพาแซ่บ by แอนนี่มักกินค่ะ พี่น้องจ้ามื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมากินนี่นะคะ ไข่ค่ะพี่น้อง เป็นไข่ลูกเป็ดแม่จ้ะหน่วยใหญ่ๆเบิ่งเนี่ยล่ะ ไข่ลูกเป็ดจ้าแกะแล้วก็สิออกมาประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง โอเคจ้ะพี่น้องมาลองกินนำกันเลยจ้ะอยากสิบอกว่ากินครั้งแรกเลยเด้อจ้าบ่เคยกินจักเทื่อ โอ้ my god สิกินได้บ่เนาะพี่น้อง แต่ก็มาลองเบิ่งนำกันจ้า นี่ สิ่งใดบ่เคยกินก็ต้องได้กินพี่น้องเอ้ย มันก็บ่เหม็นเดะจ้า ตัวก็สีดำๆแหน่พี่น้องนี่ เอาออกค่ะ ส่วนใดที่เราบ่กินเราก็เอาออกเนาะ อื้อ ได้แล้วพี่น้อง แกะออกมาก็สิประมาณนี้จ้ะ ลองกินเหมือนกันนะจ๊ะพี่น้อง อื้อหือ ราดน้ำจิ้มหลายๆ <laughs> โอ้ my god อืม แซ่บอยู่จ้ะ อืม กินกับผักแพรว แกะหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งออก หือ อันนี้เป็นสีดำๆ โอ้ปื๊ดโตคือใหญ่แท้อะ ถ้าเราบ่กินโตมันเราก็แกะออก ครั้งแรกจ้ะพี่น้อง ก็สิเป็นประมาณนี้ โอ้ งามอยู่จ้ะ แต่ว่าโตมันเราบ่กินจ้ะ กรึบๆ หือ ว่าโตใหญ่เติบพี่น้องเอ้ยมีแต่โตใหญ่ๆแท้ อืมเฮาบ่กินออกเฮาก็แกะออก อืม แกะออกง่าย นี่พี่น้อง ราดน้ำจิ้ม โอ้ อืม หน่วยนี่สิใหญ่กว่าหมู่มาเบิ่งค่ะว่าสิงามบ่ ลุ้นนำกัน อืม ระยะสอง โตเพิ่นได้นี่จ้าสีสีดำๆแต่ว่าบ่กินจ้ะพี่น้อง แกะออก แกะออกแล้วได้จั่งซี้จ้ะพี่น้อง คือขึ้นต้นนอดีแท้ <laughs> มา ราดน้ำจิ้มจ้ะ กินได้หมดเด้อจ้ะส่วนนี้ กินส่วนคนกินโตกินโตได้จ้ะ คนบ่กินโตก็เอาออกจ้ะพี่น้อง อืม หน่วยละคำจ้ะพี่น้องมาเบิ่งหน่วยนี้งามบ่ หือ พี่น้องซีมน้ำมันเหมือนกันน่ะ หือ สำหรับผู้มักก็สิมักนั่นล่ะจ้ะแต่ว่าหล้าบ่มัก เอาออกค่ะพี่น้องบ่กินเอาออก นี่ ราดน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเผ็ดเปรี้ยวหวาน อืม หน่วยใดที่แตก มาลุ้นกันว่ามันสิงามบ่ อืมออกง่ายดี ราดน้ำจิ้มไป อืม ค่ะ ปิดคลิปแล้วค่ะพี่น้อง อ่า มื้อนี้ก็ได้มากินเนี่ยค่ะพี่น้อง ได้มากินไข่ลูกเป็ดจ้ะพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตเลย ถามถึงรสชาติว่าเป็นรสชาติแบบใด มันก็สิเป็นแบบกรึบๆนะจ๊ะพี่น้อง เป็นกรึบๆ คือไข่ห่างๆนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าหั้นมีความ นึบๆ กรึบๆกว่าไหมคะพี่น้อง ถามว่ามักบ่ก็ ให้มักก็บ่มักค่ะพี่น้อง ความรู้สึกส่วนตัวเนาะค่ะ หั้นกินได้จ้ะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะ อันใดบ่เคยกินก็เลยอยากลองเบิ่งเนาะค่ะว่ารสชาติเป็นจั่งใดค่ะ ได้กินแล้วก็ อ่า กินได้ค่ะ กินพอได้ค่ะ แต่ว่าหั้นบ่มัก <laughs> จ้ะ อย่าลืมนะจ๊ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ ถ้าถูกใจก็กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หล้าเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ